โอเคนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมช่องหาเงินฟรี ชาแนล นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแอปหาเงินฟรีนะครับผม ก็เป็นแอปนี้เลยนะครับผม ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมโอเค กดเข้ามาดูที่แอปกันเลยนะครับ หน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งดาวน์โหลดมานะครับให้ทำการสมัครด้วย เบอร์โทรนะครับผมแล้วก็ กดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็จะเจอหน้าแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับ ส่วนภารกิจนะครับก็จะมี2อันนะครับผมคูปองเงินสดแล้วก็ดอกไม้นะครับผม ดอกไม้นะครับให้เรากดตรงชื่อเขาใช้นะครับเราก็จะได้ดอกไม้นะครับ ตรงนี้นะครับ ดอกไม้นะครับเอาไว้เพื่อที่ จะให้คนที่ ร้องเพลงนะครับผมตรงนี้นะครับที่เราจะให้เขานะครับผมโอเค มาดูที่คูปองเงินสดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเงินสดของเรานะครับผม อันนี้คือการเชิญเพื่อนนะครับ10 บาทนะครับเท่ากับ เชิญเพื่อน1คนได้เท่ากับ10 บาทนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ10 คนนะครับเราก็จะได้ประมาณ คนละ10 บาทนะครับโอเคนะครับ สำหรับ วิธีการหาเงินตรงนี้นะครับ ให้เรากดมาที่เชิญเพื่อนเพื่อรับเงินสดนะครับผม นี่นะครับผม ครับแล้วก็ให้เราคัดลอกลิงก์นะครับผม แล้วก็ไปให้เพื่อนดาวน์โหลดนะครับ นี่นะครับโค้ดของเราก็ให้เพื่อนใส่นะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ดาวน์โหลดแอปมาใหม่ๆนะครับให้เราเลื่อนลงมานะครับผม มันจะมีให้เราใส่ กรอกรหัสเชิญของเพื่อนนะครับขึ้นอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนกรอกรหัสของผมไปนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆกรอกรหัสนะครับก็จะได้ บัตร คูปองเงินสดนะครับตรงนี้นะครับผม เพื่อที่จะเอามาแลกเงินสดนะครับผมโอเคนะฮะ สำหรับแอปนี้นะครับก็ผมถอนมาแล้วนะครับ เยอะอยู่นะครับผม นี่นะครับเราสามารถกด เตือนเพื่อนเพื่อเข้าเช็คอินนะครับผม เราก็จะได้บัตรคูปองเงินสดนะครับผมแล้วก็ ถ้าเราร้องเพลงนะครับก็จะได้บัตรคูปองเงินสดตรงนี้เหมือนกันนะครับผม ส่วนเงินสดนะครับให้เรากดเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมเราก็จะได้1คนต่อ10 บาทนะครับผมโอเค สำหรับการถอนเงินนะครับกดมาที่ตรงนี้นะครับถอนเงินนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นยอดเงินที่มีอยู่ตอนนี้นะครับผม 1.24 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ให้กดดูที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือยอดเงินที่ผมได้ถอนไปแล้วนะครับ นี่นะครับผม 58.96 ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวผมจะไปแปลงให้ดูนะครับ ว่าเป็นเงินไทยจะกี่บาทนะครับ โอเคนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับผม แปลงค่าเงินนะครับ ปั๊บนะครับ แล้วก็กดมาที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะไปดูกันนะครับ นี่นะเงินที่ผมถอนมาแล้วนะครับ 58.96 ดอลลาร์นะครับ ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ 58.96 ดอลลาร์นะครับ ก็กดแปลงเลยนะครับ นี่นะครับผมยอดเงินที่ผมถอนมาแล้วนะครับ ก็ 1,928 บาทนะครับผม โอเค นี่นะครับ เยอะอยู่นะครับ วิธีการถอนเงินนะครับ ให้กดมาที่ตรงนี้นะครับ ถอนเงินไปที่ PayPal นะครับ ปั๊บ แล้วก็กดถอนนะครับผม 1.99 ดอลลาร์ก็คือขั้นต่ำของการถอนเข้า PayPal นะครับผม โอเคนะครับ จากนั้นให้เรารอเงินเข้านะครับผม กดมาที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นบัญชีเงินสดนะครับ อันนี้บัญชี K Coin นะครับผม อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ กดที่บัญชีเงินสดนะครับ ก็จะเป็นการถอนเงินที่ผมบอกไปนะครับผม โอเค สำหรับแอปนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับผม สามารถถอนเงินกันได้นะครับ เพราะว่าแอปนี้เป็นมีภารกิจนะครับ แจกเงินนะครับผม โดยการเชิญเพื่อนแล้วก็ร้องเพลงนะครับผม แล้วก็เข้ามาเช็คอินทุกวันนะครับ อย่าลืมรหัสที่ผมให้ไว้นะครับผม ให้เรากรอกตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นให้กรอกรหัสเชิญเพื่อนประมาณตรงนี้นะครับ ให้เรากรอกรหัสของผมไปนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ส่วนคลิปหน้านะผมจะมาลงแอปไหนนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ